ใครฮะใครฮะ
โอ้ย
อันนี้สามีเหรอ
สามีผัวค่ะ
ไอ้ผัว
ค่ะ
นี่พี่เป้าตัวจริงไหมเนี่ย
พี่เป้า
ตัวจริงเหรอ
ใช่ตายไปหลายปีตอนนี้เขากลับมาแล้ว
กลับมาได้ไง
เขากลับมาอย่างนี้นะคะ
กลับมาอย่างนี้
ใครก็ไม่รู้ ไปดึงปลั๊กโรงเย็นออกร้อนเลยตื่นขึ้นมาเลย
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
เป็นคนขี้ร้อน
เป็นคนขี้ร้อนในเมื่อพี่เป้ามาในงานนี้แล้วยังไงก็ฝากทักทายแฟนคลับหน่อยนะ
เป็นไงบ้างลูก ชื่อเล่นชื่อจริง
ชื่อจริงชื่อเล่น
กูว่าพาสายันไปอมฮอนก่อนเถอะวะ เสียงทำไมแห้งเลยขนาดนั้น
เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อ๋อ
ลูกคุณจะสั่งเมื่อไหร่เนี่ยถามจริง
เขาเป็นแบบนี้พี่
พอเขาเป็นแบบนี้
character เขา
character เดินให้มันเรียบร้อยนะ
เดี๋ยวพักขา
ขอเข้าไปอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ไอ้ชื่อจริงเพื่ออะไรลูก กระโดดเพื่ออะไรวะน่ะ
เขาออกกำลังกายไงมันดึกแล้ว ตัวเอง เดี๋ยวเชิญพี่เป้าไปไหนแล้ว
นี่
พี่เป้าทักทายแฟนคลับนะครับ
ศูนย์หน่อยศูนย์หน่อยทักทายครับ
สวัสดี
ใจเย็นลูกชื่อจริง
ไม่ เขาจะพูดก็อ้าหุบอ้าหุบอยู่เลย ทีเดียวพอ
เอ้ย
ดูใครอ่ะ
นี่ไม่ต้องมายุ่งกับพ่อว่ะ
อย่าผู้ใหญ่เขากำลังคุยกับผู้หญิงอยู่อย่าไปส่องลูกไม่ดี
ไม่ได้คุยพ่อผู้หญิงไม่ใส่เสื้อผ้า
แสดงว่าลุงเขาดูคลิปอยู่ลูก
กูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าจริง มึงไม่ต้องมายุ่งเขาหรอก
ใช่ใช่ลุงก็ดูคลิปอยู่
ไม่ต้องย้ำครับหัวหน้า ท้าทายไปขับนะครับ อีนี่ขยันเดินเหลือเกิน มันยืนอยู่ข้างๆผัวนี่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรัก พบกันอีกแล้วครับกับกระผมสา สัญญา ขอบคุณแม่ยกแม่ย่าแม่ป่าแดนไกล ขอบคุณแม่แม่ ที่มาจาก อ่างศิลานะครับ
ไม่
ชลบุรีอะ
ใช่
โอ้
เอาครกมาให้สายันด้วย สายันได้ลองทานดูแล้วหวานกรอบอร่อยเหลือเกินครับ
เอ้ย
เดี๋ยวสาบจะเก็บไปกินวันหลังนะครับ
ทำไมไม่กินให้
ต้องเอาไปเวฟให้นิ่มก่อน
พ่อ
เคี้ยวไม่ไหว
แม่สวัยจากสิงห์บุรีเอาค่ายบางระจันมาฝาก
ขอบคุณแม่สวัยจากสิงห์บุรีด้วย
ครับเดี๋ยว
เอาค่ายบางระจันมาให้
เดี๋
แต่ว่าค่ายใหญ่ไปหน่อยเข้าไมโครเวฟไม่ได้อะไรของมัน
ยว
เดี๋ยวนายทองเหม็นจะเก็บไว้กินวันหลัง
โอ๊ย
จะดูดไงต้องไป
ขอบคุณพี่วิสนี่
ชื่ออะไรนะ
บินมาจาก รัฐเท็กซัส USA ด้วย
พี่วินนี่
เอาชีวาสมาให้สายัน1 ขวบ
โอ้โห ชีวานเลยเหรอพ่อ
ชีวาส
ว้าว
นี่ก็3 เดือนแล้วยังทานไม่หมดเลย
โอ้โหขวดมันใหญ่อะเจ๊
เปิดไม่เป็นฮะ แต่อร่อยมากฮะอร่อยมาก
แม่เอามีดเจาะฝา
จะกินให้ได้ครับคุณนะ
ทำไมพ่อพูดจาเสื่องๆจังเลยฮะ พ่อจ๋าพ่อพูดจาช้าช้าเกินไปเดี๋ยว คนดู เหนื่อยง่วงนะฮะ พ่อ
นี่อะไรลูก
มันหยิบอะไรวะเนี่ย
พ่อดูสดใสขึ้นมาไหมลูก
ไอ้หนู
พ่อดูดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลยมีทักเม็ดให้แม่ไหมแม่รู้สึกว่าเหมือนเช้า
แม่แล้วบอก
และขนาดขาวไม่ดีล่ะ
เฮ้ยอะไรตรงๆ
แม่เดี๋ยวเราตรงๆไหม
เหี้ยตาดีจัง รู้เลยไหมเนี่ย
ดูดิลูกที่ให้แม่ไปยาอะไรลูกผิดยาหรือเปล่า
ไอ้นี่เป็นยา พลังแรก
ก่อนอื่น
พลังแรกของทาไม่ได้กินไอเวน
ขอบคุณแฟนคลับสายันสัญญาที่ติดตามมาให้กำลังใจกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียว แต่สายันต้องขออภัยด้วยวันนี้สายันอาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ นะจ๊ะแม่จ๋า
ทำไมคะ
เพราะว่าสายันท้องเสีย เมื่อสักครู่นี้พอมาถึงปุ๊บก็ต้องรีบไปเข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียวเชียว มีห้องน้ำอยู่3 ห้องสายันก็เข้าไปเลยห้องที่ 1เข้าไปปุ๊บมีขันแต่ไม่มีน้ำก็เลยต้องย้ายไปห้องที่2ทันที
ใหญ่ อ้าว ก็
พอเข้าไปห้องที่2มีน้ำแต่ไม่มีขัน
อ้าว
ก็เลยไปห้องที่สามไม่ไหวแล้วเสมอเนื้อแล้ว สายันไม่ไหวแล้วขนลุกไปหมด
เสมอเนื้อ
สายันก็เลยเข้าไปห้องที่สามเลยชะโงกดู
เออ
มีทั้งขันมีทั้งน้ำนั่งเลยฮะ
โอ้ครบ
พอนั่งปุ๊บ
เป็นไง
อ้าวไม่มีประตู
โอ้โหอันนี้ก็ลั่นจ้อนเลยเซ่
ไม่เป็นไรฮะ
แล้วหนูทำไงต่อลูกน้ำโม
ก็
เฮ้ย
ไม่สายันฮะ มาไม่ท่านนโมครับ
เอาหน่วยพี่กันได้ยังไงเป็นไรอ่ะ
ไม่บอกเข้าน้ำตรงไหนมา
ข้างหลัง
นี่ไม่ไปฝั่งซ้ายเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าห้องแรกไม่มีอะไรเลยประตูไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
เออ เออ
ไม่มีอะไรเราไปฟังเฉย ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ก็
ยิ่งเดี๋ยวนี้คุยด้วยไม่ได้
สายันต้อง
เอาใจยาก
ขอบคุณแฟนคลับด้วยตามมาขอเพลงกันอย่างมากมายเลยนะฮะก็ตามมาทั่วเลย
เป็น
ไปขับด้านซ้าย
ใช่พี่เนี่ย
ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออะไรนะพี่คนนี้ชื่ออะไร
และชี้เขาอย่างกันผู้รู้ชื่อเขา
จำชื่อไม่ได้เขาขอเพลงมา
พี่จี
พี่จี
มาจากไหน
พี่จีหอย
พี่จี
โอเค
ไอเพลงเปล่า
จีหอย ชื่อพี่จีหอย
แต่
พี่จีหอยอ๋อ
ใช่
เขาขอเพลงอะไรมา
พี่เขาขอเพลง ยืนใจลอยคอยแฟน
โอ้โห
เดี๋ยวสายันจะร้องให้
เดี๋ยวพี่จีหอยรอฟังนะครับ
แล้วก็ พี่ๆทางด้านหลังนู้น
ชื่ออะไรครับ
ขอเพลงพี่หอยจี
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
ไม่ใช่พี่น้องกันไม่รู้จักกัน คนละทาง พี่หอยจีขอเพลง แม่ห้างมหาเสน่ห์
อ๋อ
เดี๋ยวสายันจัดให้เป็นเพลงสนุกสนุกจะได้ยักเอวยักไหล่กัน
มีใครขออะไรมาอีกไหมฮะ
พี่ๆทางด้านนี้ขอเพลงสายันขายใจ
ครับผม
ก็ เมื่อสักครู่นี้มาไม่ทันร้องไปแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวร้องให้ใหม่อีกรอบนึง
เราอีกเที่ยวหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวร้องให้ฟัง แล้วก็ พี่ๆทางด้านนู้นขอเพลงช้าๆหวานๆซึ้งๆเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนาง และสายันก็ จะร้องให้ไปเลยจัดไปทีเดียวเลยนะคะเป็นผลงานเม็ดแรก
แน่
จะได้ไม่ช้าเสียเวลาเพราะว่าขอมาทุกสิบเองในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ยืนใจลอยคอยแม่ห้างดูดขลุ่ยให้สายันนะ
เอาทีละเพลงดีกว่าไหม
สามเพลงหนึ่งพี่เขาขอมา
ใคร
พี่อะไรใช่พี่จีหอยไหม
พี่ชื่ออะไร
พี่จอมพี่จอมพี่จอม
พี่จอบมาจากไหน
พี่จอมสระบุรีขอมาสามเพลง
ไม่ได้มาจากพิจิตรเหรอ
ใช่จอมมาจากไหนนะ ไอ้นี่ไงสระบุรี
พี่จอมมาจากพิจิตรไงที่เกิดวันจันทร์น่ะ
นี่มันสงสัยเลยจอมเนี่ย
ให้ผมด้วย
เอาของเพลง
ผมขอมาสามเพลง
เพลงอะไรบ้าง
อะไรนี่วอนหลวงพ่อรวยแล้วก็สขยี้ใจแล้วก็อีเหลี่ยม
สามเพลงเลย
จัดไปเลยเม็ดเล่
ว่า
วอนหลวงพ่อรวยขยี้อีเหลี่ยม
เฮ้ย มึงก็ร้องทีละเพลงดิ
ทำไมล่ะเม็ดเล่
อะไรร้องไง
โอ้ยขี้สงสัยหรือเปล่า
เดี๋ยวร้องได้แต่รอหลวงพ่อสึกก่อน
หลวงพ่อคุณ
นะ
ฮะ
หลวงพ่อรวยเหยียบน้ำทะเลจืดนะ นะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดเพลงนี้เลยที่ขอมานะจะได้ไม่ช้าผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ไก่อบโอ่งนะฮะ
ไก่จ๋า
ได้เลยเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับ สายันสัญญานะฮะ
ด้านหน้าหน่อยพี่เป้า
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่า เสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ลูกหลานชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ เมื่อคนปวดอุรา มันร้องครวญ ไก่จะหลบหน้าไปไหน ไก่จะ กับยา
ไอ้
หมอ
ไงละมึงอ่ะ หน้าเขาจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
ไก่ ไอ้หนู
มึงนี่เอง
ดีมากเลย
อ้าว หน้าไม่หายสักที
เนี่ย
อย่าบีบที่ลูกซนจริงๆเลย
พ่อบีบคอตัวเองเมื่อกี้
มึงก็อยากเขย่าเตะเหรอ
เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว
อีนี่เขาเอาถุงมาทำอะไรอ่ะ
พวกร้องเพลงไงเพื่อมีคนดูมาให้รางวัล
อ๋อ
ถุงเดียวกับที่ใส่กับข้าวหรือเปล่าลูก
แต่งหน้าเหมือนเอ็ดไก่บาสเลยนะที่ร้องเพลงคนของชอบ
ก็วันนี้มาร้องเพลงให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับองค์หญิงแพรสยา
ครับผม
ได้แต่งงานกับพ่อปู่มินทรา
ไหน ไม่ใช่เขาเป็นองค์ราชบุตร
องค์ราชบุตร องค์ราชบุตรเดี๋ยวจะร้องเพลงสนุกสนุกจะได้ มา เต้นกัน
Dance dancing
ได้ เพลงนี้เลย
แม่เขาจะมีโอกาสหายไหมนะพ่อ
เดี๋ยวก็หาย
โอ้ยได้แล้วว่ะเดี๋ยวไม่ทันร้องเลยได้แล้วว่ะ
กลับเลยลูกวันนี้เอาแค่300พอ
มักน้อยจังเลย
เอาแค่นี้พอ
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแต่ทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินเลยมีคนนินทามันก็เลยเป็นข่าวที่คนเขาให้ฉายาแต่เขาก็มีหน้าตาเป็นแม่บุญทำได้
เต้นนางเอกไหมค่ะ
มองสาวคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว
เฮ้ยนักร้องหล่อ
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงคิดแต่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันถ้าแบบนี้ไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี แต่เธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลย
รับรางวัลก่อน
ไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเป็นประดองใจแล้วเธอจะรักได้ไหม
หน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ย ไม่เคยเจอเลย
เธอมาเป็นแม่ยกจะยกใจให้เลยโอ้แม่คุณงามไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพระสรรค์ให้เป็นคนของใจ
ไอ้หนูใจเย็นลูก
เธอจะรับไว้หรือเปล่า
ไอ้หนูเต้นหน่อย
พอสายทุกวันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งน้ำตาปริบ
เต้นเลยเนี่ย เดี๋ยวรอฟังเพลงเดียว
น้องอายุ 30 30ทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยข้าวจากขาวยัง
เสด็จพ่อไม่เต้นด้วยเหรอพระเจ้าค่ะ
เอา
เอาสักหน่อย
ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเลืออายุมากแล้ว
เสด็จพ่อ
30 เจว
เสด็จพ่อ มีอะไรลูก
เจวจะจนหน้าจี
แชตยาหายไปไหนนักหลวงนักหลวงเฮ้ยมัธยอจับตัวมันเฮ้ย
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเคยเมามันเอามาตอนปิดปิด
นี่มันอะไรกันอ่ะ
โอ้ยแม่แก้ม30ปิดปิดอยู่สียังสวย แน่หรือพี่เจอ บอกว่าจะมาขอมัน แค่นี้เลิกพี่เวอร์ น้องวันตั้งแต่ ลง ออกมา
เดี๋ยว
ใจไม่ใช่
มึงจะไปไหน
ลูกลูก
เพื่อนมึงไปไหน
นั่นน่ะสิ อุ้ยปลอมตัวมา ปลอมตัวมา
เพื่อนมึงพาหญิงไปไหน
ไม่รู้
ถามมาดิ
ไปแล้ว
ไอ้
เฮ้ย จะไปไหน
ที่หน้ามันตึงพอโดนส้นตีน
ตลกไหมเนี่ยฮะ
ซิงเกิลใหม่
พูดอะไรเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น มึงมาทำร้ายทหารมึงกูได้ไงเนี่ย
โธ่ มึงเป็นเพื่อนกูแท้ไม่ช่วยกูเลย
เพื่อนมึงอยู่ไหน
เออเพื่อนมึงอยู่ไหน
มึงไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
ไอ้แต่ฟังเลย
หลังเป็นแนวเลยเวน
เล่นกับพี่กับเชื้อกูอายุเท่าไหร่
เอ้ย
อะไรวะ
หลายรอบแล้ว
มึงใจเย็นๆดิมันการแสดงมันการแสดง
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
มันการแสดง
การแสดงเลยให้รู้รุ่นมึงดิ
ก็รู้ไงก็แค่ดีดแค่นิดเดียวเอง
ไม่ได้หรอกไม่อยู่ไม่ไหวเงี้ย ไปดิควาย
มันหลอก เอาจับมัน
อ๋อ